สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 8 ตุลาคมปี 2024 นะคะ มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะมาแล้วโหยวันนี้คูเปอร์ไปฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็มีการวัด เรียกอะไร <laughs> temperature นะคะเขาเอาไปสอดในก้นนะ เด้งดึงไป3รอบนะกลัว ก็เลยแบบเหงาๆหน่อยนะคะ ทุกคนวันนี้ ขอบคุณนะคะทุก คนที่รับชมคลิปขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ Say hi หรือยังลูกสวัสดีครับหน่อย วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยในเรื่องของ COLA เนาะไหนๆก็จะประกาศในอีกวัน2วันข้างหน้าแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นวันพฤหัสบดีนี้นะคะ วันนี้มาดูนะคะว่าเขามีพูดถึง COLA ยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าการประกาศ COLA ประจำปี 2025 ของประกันสังคมเนี่ยจะมาถึงในอีก 2 วันข้างหน้านะคะ แล้วมาดูกันทุกคนว่าเขาพูดยังไงบ้างนะคะ COLA ของประกันสังคมนะคะ ปี 2025 เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะต่ำกว่าการปรับขึ้นที่ได้รับในปีนี้อย่างแน่นอน <laughs> อันนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ก็เอามา เน้นกันอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะประกาศแล้วนะผู้เกษียณอายุมากกว่า 51 ล้านคนนะคะ ได้รับประกันสังคมโปรแกรมยอดนิยมของรัฐบาลกลาง มอบสิทธิประโยชน์รายเดือนให้กับชาวอเมริกันเกือบ 9 ใน 10 คนที่อายุ 65 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สำคัญสำหรับทุกคนเลยนะคะ ที่เกษียณอายุนะคะ <laughs> การปรับค่าครองชีพของสำนักงานประกันสังคมในปี 2025 นะคะ COLA เหลือเวลาอีกประมาณ 2 วันนะคะ วันนี้กับพรุ่งนี้เนาะ หากคุณเป็นหนึ่งในผู้เกษียณอายุ 51 ล้านคน ต่อไปนี้คือจำนวนเงินที่คุณอาจต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ อ๋อมันมีเลิฟอยู่ สำนักงานประกันสังคมนะคะ SSA นะคะ มีข้อมูลเกือบทุกอย่างแล้วนะคะ ที่จำเป็นในการประกาศ COLA ปี 2025 แต่ยังมีตัวเลขที่ขาดหายไปเพียงตัวเดียวนะคะ ตัวเลขที่ขาดหายไปนี้ก็คือดัชนี ราคาผู้บริโภคเดือนกันยายนสำหรับผู้รับจ้างแล้วก็ เสมือนในเขตเมืองนะคะ CPIW ซึ่งเป็นการวัดอัตราเงินเฟ้อสำหรับ สำนักงานสถิติแรงงานมีกำหนดเผยแพร่รายงานอัตราเงินเฟ้อประจำเดือนกันยายนในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ วันที่ 10 ตุลาคมนี้เนาะหน่วยงาน SSA นะคะจะไม่ใช้เวลานานมากนะคะในการกำหนด COLA ของ Social Security นะคะในปี 2025 เมื่อตัวเลข CPIW ในเดือนกันยายนถูกเผยแผ่ออกมานะคะ การคำนวณที่ หน่วยงานใช้นะคะเขาบอกมันง่ายมากนะคะจำนวน COLA ก็คือการเพิ่มขึ้นของ CPIW เฉลี่ยไตรมาสที่ 3 ของปี 2024 เมื่อเทียบกับ CPIW เฉลี่ยสำหรับไตรมาสที่ 3 ของปี 2023 นะคะ ปัดเศษเป็น 1 ใน 10 ที่ใกล้ที่สุดของ 1% นะคะ ในทางทฤษฎีแล้วนะคะอาจไม่มี COLA ซึ่งจะเป็นกรณีนี้หาก CPIW สำหรับไตรมาสที่ 3 ของปีปัจจุบัน มีค่าเท่ากับหรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของปีก่อนหน้านะคะ แม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้น 3 ครั้งในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา แต่โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำในปีนี้เขาบอกมีน้อยมากนะคะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะมีการคาดว่า COLA ปี 2025 เนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้เราก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ ข้อมูล 5 จาก 6 จุดนะคะที่จำเป็นสำหรับการคำนวณ COLA ของประกันสังคมในปีหน้าเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ ผู้เชี่ยวชาญบางคนได้ประมาณการไว้นะคะว่าพวกเขาคิดว่าการปรับขึ้นในปีหน้าเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ The Senior Citizen League อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ เป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่สนับสนุนผู้สูงอายุในสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งคอยจับตาดูระบบประกันสังคมนะคะอย่างใกล้ชิดก็ว่าได้นะคะ โดยใช้การคาดการณ์ว่าระบบประกันสังคมเนี่ยครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไรในแต่ละเดือนเนาะ ในเดือนกันยายนนะคะ เขาก็มีการคาดว่า COLA เนี่ยของประกันสังคมในปี 2025 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.5% หากการคาดการณ์ขององค์กรถูกต้องก็จะเท่ากับการเพิ่มผลประโยชน์รายเดือนเฉลี่ยสำหรับพนักงานที่เกษียณอายุแล้วนะคะ เป็นประมาณ 48 ดอลลาร์นะคะ ก็มีนักวิเคราะห์อิสระนะคะแมรี่จอห์นสันนะคะ ยังให้การประมาณการรายเดือนสำหรับ COLA ของประกันสังคมที่จะกำลังจะมาถึงนะคะ โดยอิงจากข้อมูลเงินเฟ้อล่าสุดที่เผยแผ่โดยสำนักงานสถิติแรงงานนะคะ เธอมีความเห็นเช่นเดียวกับ The Senior Citizen League นะคะ โดยคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 2.5% นะคะ COLA นะคะของปีหน้ามีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรในประวัติศาสตร์มาดูนะทุกคน <laughs> การเพิ่มขึ้นนะคะ 2.5% ที่ The Senior Citizen League นะคะ แล้วก็ Mary Johnson คาดการไว้อาจต่ำหรือสูงเกินไป อย่างไรก็ตามนะคะ การประมาณการของพวกเขาอาจไม่ห่างไกลเกินไปด้วยเหตุผลง่ายๆ ที่ว่าดัชนีราคาผู้บริโภค CPIW เนี่ยเดือนกันยายนไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากจากตัวเลขเดือนสิงหาคมนะคะ หากสมมุติว่า COLA ในปี 2025 นะคะ ของคุณอยู่ที่ประมาณ 2.5% เนี่ย ในอดีตแล้วนะคะ ตัวเลขดังกล่าวจะเท่ากับเท่าไหร่ การเพิ่มขึ้นนี้นะคะจะน้อยกว่าที่ผู้เกษียณอายุได้รับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในปี 2024 เนี่ยการปรับประจำปีอยู่ที่ 3.2% ในปีก่อนหน้านั้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 8.7% ซึ่งสะท้อนถึงอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นผลกระทบจากการระบาดของโควิด-19 นะคะ ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะมันก็เลยขึ้นสูง ในปี 2022 เนี่ย COLA อยู่ที่ประมาณ 5.9% นะคะ อันนี้ก็ได้รับกันแล้วนะ สูงอยู่นะ 5.9 เนี่ย 8.7 เนี่ยยิ่งสูง ย้อนกลับไปในปีเขาบอกว่า 1975 ซึ่งเป็นปีที่มีการปรับอัตรา COLA ของประกันสังคมประจำปีอัตโนมัติครั้งแรก อัตรา COLA เฉลี่ยอยู่ที่เกือบ 3.8% นะคะ อย่างไรก็ตามอัตรา COLA ของประกันสังคมเฉลี่ยในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 2.6% นะคะ หากการประมาณการของ The Senior Citizen League และ Mary Johnson ถูกต้องนะคะ ผู้เกษียณอายุจะได้รับเงินเพิ่มเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ จะทราบได้อย่างไรว่า COLA ของประกันสังคมปี 2025 จะเป็นอย่างไร สิ่งที่คุณต้อง ทำเพื่อค้นหาว่าค่า COLA ของประกันสังคมประจำปี 2025 นะคะ ที่แท้จริงก็คือ จะประกาศในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ ก็มีองค์กรข่าวหลายแห่งนะคะ จะมีการเผยแพร่ตัวเลขดังกล่าว เกือบจะทันทีนะคะ หลังจากมีการประกาศนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาประกาศนะคะ วันพฤหัสบดีตอนเย็นๆ เดี๋ยววันก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนนะคะ ว่าประมาณเท่าไหร่เนาะ หากเขาบอกว่าหากคุณต้องการรับข้อมูลโดยตรงจากแหล่งข่าวที่ เชื่อถือได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ Communication นะคะ Corner ของเว็บไซต์ SSA นะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ COLA ปี 2025 นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการ report ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ SSA เองนะคะ ก็จะเริ่มแจ้งให้กับบุคคลทั้งหมดนะคะ ทราบทางไปรษณีย์เกี่ยวกับจำนวนเงิน ประโยชน์ใหม่ตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นไปนะคะ ว่าจะขึ้นเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ COLA นะคะ คือ เขามีคนพูดถึงการประกาศ COLA ซึ่งมันจะใกล้เข้ามาแล้วอีก 2 วันข้างหน้านะทุกคน เขาก็จะเอามาลงบ่อยๆ ก็จะพูดเหมือนย้ำๆเหมือนที่เราลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ คือเน้น <laughs> เหมือนเน้นกันเรื่อยๆนะคะ จะได้มีตื่นเต้นนะทุกคน วันนี้วันก็เอาในเรื่องนี้มาคุยให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเป็นประมาณนี้เนาะ ก็โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้วันก็มาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกับวันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ